สวัสดีครับ แฟนๆ ช่องลับลวงพรางทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมได้ยินมากับหูตัวเอง เป็นเรื่องราวของความตาย ความเจ็บปวด และสิ่งที่ยังไม่ยอมจากไป หากคุณเป็นคนชอบเรื่องราวลี้ลับที่ทำให้ขนหัวลุก ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว โปรดกดติดตามช่องของเรา กดไลค์คลิปนี้ และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ ได้สัมผัสความหลอนไปพร้อมกัน เพราะเรื่องราวนี้อาจทำให้คุณไม่กล้าเข้าใกล้โรงพยาบาลร้างอีกต่อไป
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 20 ปี ซึ่งใครๆต่างก็ลือกันว่า มีวิญญาณคนไข้ที่เสียชีวิตอย่างทรมานสิงสถิตอยู่
ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อนนท์ครับ เขาเป็นนักสำรวจสถานที่ร้างที่ชอบความท้าทาย วันหนึ่ง นนท์ชวนผมไปสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เขาได้ยินข่าวลือมานานเกี่ยวกับความเฮี้ยนของที่นี่ และอยากจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง เรามาถึงที่โรงพยาบาลร้างในช่วงบ่ายแก่ๆ อาคารคอนกรีตขนาดใหญ่ดูน่ากลัว และถูกบดบังด้วยเถาวัลย์และต้นไม้รกทึบ กระจกหน้าต่างหลายบานแตกหัก บางบานมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายคราบเลือดเก่าๆ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจตัวเองเต้น เมื่อเราก้าวเท้าเข้าไปในอาคาร ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือ กลิ่นอับชื้น และกลิ่นยาเก่าๆที่ยังคงอบอวลอยู่ตามทางเดิน ผนังหลายส่วนมีรอยแตกและคราบน้ำ ผมพยายามเปิดไฟฉายส่องนำทาง แต่แสงไฟก็ดูเหมือนจะถูกกลืนกินไปในความมืดมิด นนท์เดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ อย่างตื่นเต้น แต่สำหรับผมกลับรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นเฉียบอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา เมื่อเราเดินมาถึงชั้นสองซึ่งเป็นส่วนของห้องพักผู้ป่วย ผมได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากปลายทางเดิน เสียงเหมือนรถเข็นคนไข้เก่าๆกำลังถูกลากมาอย่างช้าๆ เสียงนั้นเสียดแทงไปถึงกระดูก ผมสะกิดนนท์ให้ได้ยิน แต่เขากลับบอกว่าอาจเป็นเสียงลมพัดกระทบประตู ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น เราตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังห้องดับจิต ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของนนท์ที่อยากจะพิสูจน์เรื่องเล่าลือ เมื่อเรามาถึงประตูห้องดับจิต ผมรู้สึกถึงความกดดันอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ประตูเหล็กบานใหญ่ที่สนิมเขรอะบ่งบอกถึงความเก่าแก่ และเรื่องราวที่ถูกเก็บงำไว้ เราตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังห้องดับจิต ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของนนท์ที่อยากจะพิสูจน์เรื่องเล่าลือ เมื่อเรามาถึงประตูห้องดับจิต ผมรู้สึกถึงความกดดันอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ประตูเหล็กบานใหญ่ที่สนิมเขรอะบ่งบอกถึงความเก่าแก่ และเรื่องราวที่ถูกเก็บงำไว้ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ผมกับนนท์ตัดสินใจค้นหาประวัติของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และสิ่งที่พบก็ทำให้เราขนลุกไปทั้งตัว โรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาโรคระบาดร้ายแรง เมื่อหลายสิบปีก่อน และมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เสียชีวิตที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยรายหนึ่งที่ชื่อพยาบาลสมศรี เธอเป็นพยาบาลผู้เสียสละที่ดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายเธอก็ติดเชื้อและเสียชีวิตอย่างทรมานในห้องดับจิต และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อรอคอยการปลดปล่อย มีเรื่องเล่ากันว่า พยาบาลสมศรีจะปรากฏตัวให้เห็นในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหนัก และหากใครได้ยินเสียงเรียกของเธอ คนผู้นั้นจะต้องพบเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ คืนต่อมา นนท์ตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลร้างอีกครั้ง โดยคราวนี้เขาติดตั้งกล้องอินฟราเรดเพื่อบันทึกภาพสิ่งผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น ผมปฏิเสธที่จะไปด้วย แต่ก็ใจไม่ดี จึงรอฟังข่าวจากเขาที่บ้าน เมื่อนนท์กลับมาในตอนเช้า ใบหน้าของเขาซีดเผือดและดวงตาแดงก่ำ เขาเปิดคลิปที่บันทึกมาให้ผมดู ในคลิปปรากฏภาพนนท์กำลังเดินสำรวจทางเดินในโรงพยาบาล ทันใดนั้น กล้องก็จับภาพได้ว่า มีเงาประหลาดรูปร่างคล้ายผู้หญิงชุดขาวกำลังเดินตามเขาอยู่ห่างๆ เงาประหลาดนั้นเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งนนท์หยุดเดินและหันหลังกลับไปมอง ทันใดนั้นเอง ภาพในกล้องก็เกิดสัญญาณรบกวนอย่างรุนแรง และปรากฏเป็นภาพใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ขาวซีด ดวงตาเบิกโพลง และมีรอยยิ้มที่น่ากลัวประดับอยู่บนใบหน้า เธอจ้องมองมาที่กล้องด้วยความอาฆาตแค้น เสียงกรีดร้องของนนท์ดังลั่นก่อนที่ภาพจะตัดไป นนท์เล่าว่าในคืนนั้น เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองซ้ำๆจากทางเดิน และเมื่อเขาหันไปมอง เขาเห็นพยาบาลสมศรีกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยใบหน้าที่น่ากลัวก่อนที่ภาพจะดับไป หลังจากเหตุการณ์นั้น เราไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้นอีกเลย เรื่องราวของพยาบาลสมศรีและโรงพยาบาลร้างยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้ และผมเชื่อว่า วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น เพื่อรอวันที่จะได้รับการปลดปล่อย หรือเพื่อที่จะตามหลอกหลอนผู้ที่ยังไม่จากไป คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ใครจะรู้ว่ายังมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างที่รอการเปิดเผย หากคุณมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์หลอนๆของคุณเอง อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันกันใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับสุดระทึกใจจากช่องลับลวงพรางของเรา